กินปลาหมึกไหมจ้า กินปลาหมึกไหมจ้า ปลาหมึกใหญ่ ปลาหมึกใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนนี่เกือบสองโล ตัวเล็กลงมาโลหกขีด ได้ปลาหมึกใหญ่ๆสดๆมากินแล้ว มาจ้ามาจ้า ใครสนใจใครสนใจกินไหมกินไหม ใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ตัวนี้เกือบสองโลจ้า ได้กินแล้วปลาหมึกใหญ่ๆสดๆ จากทะเล นี่จ้า กินไหมกินไหม <laughs> ของมักของมัก ตัวใหญ่คัก <laughs> มาเด้อมาเด้อมันผู้ใดอยากนำเห็นบ่ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มากจ้า <laughs>